สมาคมนักข่าวหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาค จัดกิจกรรมโครงการปันรัก ปันสุข มอบของช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียง และมอบอุปกรณ์กีฬา อุปกรณ์การเรียนการสอน ให้กับโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการ เขต 1 และเขต 2 เมื่อเวลา 10 นาฬิกาของวันที่ 29 สิงหาคม 2566 ดร.สังวาลย์ เกตุงาม นายกสมาคมนักข่าวหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาค นายวิบูลย์ จิตประสพเนตร เลขาธิการสมาคมนักข่าวหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาค พร้อมคณะกรรมการนักข่าวช่างภาพในสังกัดสมาคมนักข่าวหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาค ลงพื้นที่อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ ร่วมกิจกรรมโครงการปันรัก ปันสุข มอบเครื่องอุปโภคบริโภค แพมเพิร์ส กางเกงผ้าอ้อม รถวีลแชร์ และสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็น ช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียง รวมจำนวน 12 ราย และมอบอุปกรณ์กีฬา อุปกรณ์การเรียนการสอน ให้กับโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการ เขต 1 และเขต 2 จำนวน 9 โรงเรียน สำหรับภารกิจช่วงเช้าทางสมาคมนักข่าวหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาค ได้ร่วมกับ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางยอ นายสมปอง รัศมิทัต กำนันตุ้ม นายอัควิทย์ รัศมิทัต กำนันต้อง ประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอพระประแดง กำนันตำบลบางยอ และเจ้าหน้าที่กองสวัสดิการสังคมและพัฒนาชุมชน อบต. บางยอ ร่วมลงพื้นที่ตำบลบางยอ อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ มอบสิ่งของช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียง และผู้พิการทางสมองจำนวน 5 ราย จากนั้นทางคณะสมาคมนักข่าวหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาค ได้ลงพื้นที่ตำบลทรงคนอง อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ ดำเนินการมอบสิ่งของช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียง และผู้พิการทางสมองจำนวน 4 ราย โดยมีฝ่ายปกครองตำบลทรงคนองร่วมลงพื้นที่ จากนั้นได้เดินทางเข้าเขตพื้นที่ตำบลบางพึ่ง ดำเนินการมอบสิ่งของช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียง และผู้พิการทางสมองอีกจำนวน 3 ราย โดยนางโสภา มีสัมฤทธิ์ นายกเทศมนตรีเมืองลัดหลวงได้มอบหมายให้นายสุพจน์ ประสงค์ศิลป์ สมาชิกสภาเทศบาลเมืองลัดหลวงร่วมลงพื้นที่ โดยมีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางพึ่ง ดำเนินการการมอบสิ่งของช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียงอีก 2 ราย ส่วนในช่วงบ่าย ทางคณะสมาคมนักข่าวหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาค ได้เดินทางมายังศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงคุ้งบางกะเจ้า ตำบลบางยอ เพื่อมอบอุปกรณ์กีฬา อุปกรณ์การเรียนการสอนให้กับโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการ เขต 1 และเขต 2 จำนวน 9 โรงเรียน โดยได้รับเกียรติจากนายโชติพงษ์ เปล่งวิทยา นายอำเภอพระประแดงเป็นประธานในพิธี โดยมีนายสมปอง รัศมิทัศน์ กำนันตุ้ม นายก อบต. บางยอ กล่าวให้การต้อนรับ
ต่อไปนะครับ โรงเรียนวัดบางกระบัวนะครับ
ส่วนภูมิภาคเป็นอย่างยิ่งที่จัดโครงการดีๆนะครับ ในโครงการปันรักปันสุข สนับสนุนอุปกรณ์กีฬาให้กับนักเรียนโรงเรียนของเรา ซึ่งจะนำอุปกรณ์นี้ไปใช้ประโยชน์ทางด้านการศึกษานะครับ แล้วก็กิจกรรมดีๆให้กับนักเรียนต่อไปครับ
ผมดร.สังวาลย์ เกตุงาม นายกสมาคมนักข่าวหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาค วันนี้เรามีความสุขที่ได้มาแบ่งปัน และโครงการปันรักปันสุขของสมาคมนักข่าวหนังสือพิมพ์ของเรา ได้ทำความดีแจกผู้ป่วยติดเตียง 9 ราย แจกนักเรียนอุปกรณ์กีฬา 9 ราย ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เรามองเห็นเด็กมีความสุขจากรอยยิ้มจากดวงตาที่ได้อุปกรณ์กีฬาไป มองเห็นผู้ชราติดเตียงที่เห็นอุปกรณ์ในการที่ดำรงชีพรายวัน ข้าวสารอาหารแห้งได้รับ เขาน้ำตาไหลน้ำตาซึม สิ่งเหล่านี้เรารู้สึกมีพลังที่จะขับเคลื่อนโครงการดีๆนี้ต่อนะครับ ก็อยากจะขอขอบคุณสื่อทุกสื่อ